สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบนก็ใช้ ทรูเฟซ เอสเซ็นอัลตร้า นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ สาวๆ คนไหนนะคะ ที่เริ่มมีร่องนะคะ มีเส้นบนใบหน้าแล้วนะคะ เบนแนะนำเลยค่ะว่าจะต้องใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า Tru Face Firm Plex ค่ะ เป็นนวัตกรรมจาก Nu Skin ค่ะทุกคน ทุกคนคะ เราแค่แต้มที่ใบหน้าเท่านั้นเอง แล้วเราก็นวดนะคะ นวดเหมือนกับครีม แต่ว่าเน้นเฉพาะจุดตรงไหนที่เรามีปัญหา มีเป็นเส้นตรงนั้นนะคะ เน้นได้เลยค่ะ แล้วทุกคนคะ หลังจากที่เราใช้เสร็จนะคะ ก็คือดูนะคะว่าผิวหน้าจะดูดีขึ้น ดูนะคะว่าเปรียบเทียบข้างที่ทำกับข้างที่ไม่ได้ทำนะคะ ว่าหลังทำแบบทันทีเนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยค่ะ ประมาณไหนเนาะ แล้วรู้ไหมคะว่านวัตกรรมนี้ค่ะ ยังได้นวัตกรรมที่ใช้ค้นพบในการเจอสารสำคัญนะคะ ที่เรียกว่า ทีกรีน 97 นะคะ เป็นสารสกัดจากชาเขียวนะคะ แล้วยังมีวิตามินซีนะคะ แล้วก็สารสกัดที่เป็นลิขสิทธิ์นะคะ ageLOC สำหรับ Nu Skin ด้วยค่ะทุกคน นวัตกรรมตัวไหนที่ผ่านมาจากนวัตกรรม ageLOC นะคะ เชื่อได้เลยค่ะว่ามันแบบดีมากๆค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าข้างที่ทำเห็นไหมคะ ดูเป็นไงคะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวแถมให้ด้วยค่ะ